การปลูกฝังความเชื่ออย่างนี้คุณอาจเขาจะเริ่มต้นกันตั้งแต่ในโรงเรียนเลยเราจะพบเห็นป้ายโฆษณาชวนเชื่อนะคะอยู่ทางเดินอยู่หน้าห้องเรียนในโรงเรียนมัธยมซึ่งเป็นโรงเรียนเพียงแห่งเดียวที่เปิดให้คณะชาวต่างชาติเยี่ยมชม
อืม อืม
จะมีสภาพของเด็กนักเรียนเนี่ย แก้มยุ้ยน่ารักผิดกับเด็กเกาหลีที่ตามถนนหนทางที่จะดูอดอยากนะคะ
อืม ครับ
โรงเรียนนี้จะมีห้องพิเศษห้องหนึ่งเป็นห้องสำหรับใช้เรียนวิชาเกี่ยวกับประวัติของท่านผู้นำโดยเฉพาะค่ะ
อืมครับ
และห้องพิเศษอีกห้องหนึ่งเป็นห้องสำหรับเก็บของขวัญที่ท่านผู้นำทั้งสามรุ่น
อืม
ได้มอบให้กับเด็กๆในโรงเรียนนะคะในสถานที่สำคัญต่างๆในเมืองก็จะเห็นป้ายบอกถึงความสำคัญของ สถานที่แล้วก็จะมีป้ายจารึกว่าท่านผู้นำเนี่ยเคยไปเยือนเมื่อไหร่เคยมาเยือนกี่ครั้งจะมีสัญลักษณ์พร้อมป้ายหินนะคะแสดงตำแหน่งที่ผู้นำเคยยืนบันทึกถ้อยคำที่ท่านผู้นำกล่าวถึงความสำคัญของต้นไม้ของสัตว์นะคะแล้วนอกจากนี้ก็จะเห็น
อืม
รูปของท่านผู้นำนะคะอยู่ในทุกหนทุกแห่ง
ครับ อืม อืม
ในเมือง มีป้ายคำขวัญรูปท่านผู้นำเขาใช้คำนี้ป้ายคำขวัญรูปท่านผู้นำที่พบเห็นได้ในทุกๆที่อนุสาวรีย์ท่านผู้นำมีอยู่ทุกเมือง
ใช่ครับ
พอกลับเข้ามาในบ้านรายการโทรทัศน์ก็ จะปลูกฝังนะคะให้เลื่อมใสในตัวผู้นำโดยที่โทรทัศน์เนี่ยมีแค่สามช่อง
อืม
แล้วสามช่องนี้ค่ะ ก็จะฉายซ้ำซากคุณอาจเกี่ยวกับสงครามเกาหลีในอดีต แล้วก็จะเรียกเกาหลีใต้ว่าเป็นหุ่นเชิดของอเมริกา
ครับอืม
แล้วอันนี้แขกคุ้นมากเลยคุณอาจ
อืม
เกาหลีเหนือก็จะล้าง ใช้คำว่าล้างสมองได้ไหมคะในโทรทัศน์สามช่องของเกาหลีเหนือเนี่ย
อืม อืม
ก็จะ ปลูกฝังพูดซ้ำซากให้คนเกาหลีเหนือเนี่ยเชื่อว่าประเทศของตัวเองมีความอุดมสมบูรณ์
อืม
มีแร่ธาตุ
ครับ
ปลูกข้าวได้เป็นจำนวนมาก
อืม
คล้ายๆกับที่คนไทยบางกลุ่มตอนนี้เชื่อว่าประเทศไทยมีบ่อน้ำมันนะคุณอาจ ไปเจอใครล้างสมองมาหรือเปล่าค่ะ
ครับ อืมอืม
นอกจากนี้นะคะก็จะโทรทัศน์ก็จะบอกถึงความสำเร็จของการพัฒนาอาวุธของเกาหลีเหนือ
อืม อืม
รายการละครก็จะเป็นละครพีเรียด
อืม
ละครย้อนยุคว่าเกาหลีเหนือเคยไล่ญี่ปุ่นออกจากประเทศยังไง
แสดงถึงเอ่ออานุภาพศักดานะฮะ คุณคุณ <laughs> เหมือนเมื่อเมื่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่เราพูดถึงเรื่องโทรทัศน์ไทยไปหมาดๆเองนะครับเนี่ย
คือแขกนึกถึงหนังประวัติศาสตร์หนังพีเรียดของไทยก็จะเป็นชนะพม่าทุกทีเลยคุณอาจ
เออครับอืม
เอ๊ะมันมีอะไรคล้ายกันหลายอย่าง
นะครับ
นอกจากนั้นก็จะเอ่อทำให้คนเกาหลีเหนือเนี่ยได้ได้รับข้อมูลข่าวสารที่
ครับ อืม
ซ้ำไปซ้ำมาแล้วก็
อืม
ท่องแต่ว่า
อืม
ให้ตระหนักถึงความรักความหวังดีบุญคุณที่ท่านผู้นำมีต่อประชาชนอย่างไร
ครับ อืม อืม ใช่ทั้งสามรุ่นเลยนะฮะ
แล้วการเรียกชื่อท่านผู้นำเนี่ยก็จะมีหลายชื่อตั้งแต่ท่านผู้นำอันเป็นที่รักท่านผู้นำอันยิ่งใหญ่ท่านผู้นำ
อืม ครับ อืม ครับ
ที่มีบุญคุณนะคะเช่น
อืม
การสร้างภาพอวด
อืม
ชาวโลกนะคะให้เห็นความอุดมสมบูรณ์ความก้าวหน้าแล้วก็ภาวะ
อืม
เรียกว่าอะไรดีภาวะสร้างความน่าเลื่อมใส
ครับ
ให้กับผู้นำแล้วก็สร้างความนิยมรักใคร่ให้แก่ตัวผู้นำ
อืม ใช่ครับ อืม
อย่างไม่เสื่อมคลาย
อืม
ด้วยการติดป้ายคำขวัญแล้วเขาบอกว่า ไม่ว่าเราจะเดินไปที่ไหนในเกาหลีเหนือเราจะเห็นรูปผู้นำมองมายังทางเราอยู่ตลอดเวลาคุณอาจ
ครับ อืม อืมเขามีงานบอกว่าอันเนี้ยเรียกว่าลัทธิบูชาบุคคลหรือชื่อภาษาอังกฤษว่า
ค่ะ
cult of personality นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งเออลองพูดผมจะอธิบายว่าไอ้ cult of personality เนี่ยคืออะไรบ้างนะฮะนะมีศาสตราจารย์เจนการ์ดเนอร์ที่ทำวิจัยเรื่องนี้บอกว่าเอ่อลัทธิบูชาบุคคลเนี่ยคืออำนาจในเชิงนามธรรมดูเหมือนไม่เพียงพอสำหรับจิตใจในของมนุษย์ซึ่งมีแนวโน้มว่ามักจะเรียกร้องให้แปลงอำนาจนั้นให้มีตัวตนขึ้นมาเป็นจุดศูนย์รวมแห่งความเคารพเทิดทูน
ค่ะ
อีกทั้งยังเลือกที่จะยึดมั่นตัวบุคคลมากกว่ากฎระเบียบนะฮะ
ค่ะ
รวมถึงนี่เขาก็วิเคราะห์ตัวผู้นำของเกาหลีเนี่ยว่าจะเป็นในลักษณะนี้นะครับว่าลัทธิการเทิดทูนบูชาบุคคลมักเกี่ยวกับความชื่นชอบตัวบุคคลซึ่งมีให้เห็นเป็นเรื่องทั่วไปในชีวิตประจำวันนะครับถ้าเราเห็นในชีวิตประจำวันก็คือพวกแม่ยกนะฮะที่จะไปชื่นชอบดารานักร้องนะครับหรือลูกน้องที่เทิดทูนผู้บริหารอย่างเงี้ยก็จะเป็นสิ่งที่เห็นในชีวิตประจำวัน
ค่ะ ค่ะ ใกล้เคียงกับภาวะไอดอลนะคุณนาย
ใช่ครับก็ก็จะมีแต่ว่าขอบเขตของความรู้สึกเนี่ยอาจจะเริ่มจากความเลื่อมใสนะฮะแล้วก็ก้าวไปสู่ความชื่นชอบแต่เมื่อเลยกรอบนั้นก็จะเข้าขั้นถึงขั้นคลั่งไคล้หรือเข้าใกล้ตามลัทธิความหมายเชิงศาสนาซึ่งเกินเลยจากความชอบและศรัทธาขั้นพื้นฐานนะฮะเพราะฉะนั้นลัทธิลัทธิบูชาบุคคลเกินกินความกว้างนะครับตั้งแต่ในลัทธิไปจนกระทั่งถึงขั้นแบบว่าในลักษณะโอเวอร์มากๆด้วยนะฮะ
ค่ะ เรียกว่า cult personality นะคะเขาบอกว่าทฤษฎีนี้พัฒนามาจากทฤษฎีของ
ใช่ครับ
Max Weber นะคะซึ่งใช้อธิบายบุญญาธิการของผู้นำในโลกยุคก่อนสมัยใหม่คุณอาจซึ่งเราอาจจะพบได้ใน
อืม ครับ อืม
การบูชาจักรพรรดิของญี่ปุ่นก็เช่นเดียวกัน
อืมใช่ครับในตอนช่วงช่วงต้องต้องบอกว่าก่อนช่วงสงครามโลกครั้งที่สองแพ้นะฮะ
ค่ะ หรือว่าในจักรวรรดิโรมันนะคะในวัฒนธรรมอินคาในทิเบตเราก็จะเห็นการการสร้างลัทธิ
ครับ อืม
บูชาตัวบุคคลแต่อันนั้นจะบูชาในลักษณะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะมีพลังเหนือธรรมชาติแต่ลัทธิบูชาตัวบุคคลในโลกสมัยใหม่
ครับ อืม อืม
เขาบอกว่ามันสามารถกระทำได้ผ่านภาพถ่าย
อืม
การบันทึกเสียง
ครับ
ภาพยนตร์แล้วก็สื่อสารมวลชนรวมถึงการศึกษาสาธารณะคุณอาจ
อืม อืมโฆษณาชวนเชื่อต่างๆนะฮะเอ่อเพลงปลุกใจเหล่านี้ก็จะอยู่ในเป็นเครื่องมืออันหนึ่งในในอันนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ ได้สร้าง Amazing Achievement หรือเกียรติยศ
ครับ
อันเหลือเชื่อนะคะแล้วก็ทำให้คนเกาหลีเหนือเนี่ย
อืม อืม
เชื่อว่าผู้นำของเขาเนี่ยเก่งไปหมดเลยคุณอาจเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาดูกันว่า
ครับ
ผู้นำเกาหลีเหนือนะคะได้ใช้กลวิธีใดบ้างที่จะสร้างภาวะความเป็นผู้นำผู้มากด้วยบารมีจนไม่ต้องคำถามเลย ไม่ต้องมีใครตั้งคำถามเลย ในการสร้างลัทธิบูชาผู้นำเกิดขึ้นคุณอาจ
อืมหรือเขาเรียกว่าลัทธิบูชาบุคคลนะฮะ Cult of Personality นะฮะมีอาจารย์เจนการ์ดเนอร์นะฮะที่ทำวิจัยเรื่องนี้เขาให้คำนิยามว่าเอ่ออำนาจเป็นอำนาจในเชิงนามธรรมดูเหมือนไม่เพียงพอสำหรับจิตใจของมนุษย์
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมีแนวโน้มว่ามักจะเรียกร้องให้แปลงอำนาจตัวนั้นของให้มีตัวตนเป็นจุดศูนย์รวมการแห่งความเคารพเทิดทูนนะครับแล้วก็ที่จะยึดมั่นตัวบุคคลมากกว่ากฎระเบียบด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยฮะก็คือการลัทธิบูชาบุคคลเนี่ยถ้าพูดถึงมีความตั้งแต่มีการชื่นชอบตัวบุคคลที่เป็นเรื่องชีวิตประจำวันอย่างเช่นแม่ยกเอ่อเอ่อแฟนคลับนะฮะตามดาราหรือตามเอ่อนักร้องตามพระเอกลิเกนะครับจนกระทั่งลูกน้องที่เทิดทูนเจ้านายตัวเองนะครับจนกระทั่งประชาชนที่รักผู้นำของประเทศเนี่ยขอบเขตเนี่ยก็อาจจะเริ่มจากความเลื่อมใสนะครับไปสู่ความชื่นชอบถ้าเลยจากกรอบนั้นเนี่ยก็จะเข้าขั้นคลั่งไคล้นะครับหรือใกล้ความเป็นลัทธิของความหมายเชิงศาสนานะฮะ
ค่ะ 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 แต่ทีนี้คุณอาจเมื่อเวลา Cult of Personality เนี่ยเวลามันเกิดขึ้นกับดาราเกิดขึ้นกับเจ้านายเนี่ย
ครับ อืม อืม
ผลกระทบมันไม่ค่อยเยอะแต่แต่เวลาที่มันถูกนำมาใช้ในทางการเมืองคุณอาจมันจะถูกใช้ผ่านสิ่งเหล่านี้นะคะก็คือสื่อสารมวลชน
ครับ อืม ใช่แล้วนะครับ
การโฆษณาชวนเชื่อ
อืม
แล้วการใช้สื่อสารมวลชนการโฆษณา
ชวนเชื่อ
โฆษณาชวนเชื่อเนี่ยมันจะสร้างการ idealize หรือการสร้างบุคคลใดบุคคลหนึ่งให้กลายเป็นภาพอุดมคติเป็นฮีโร่
อืม ครับ
เป็นภาพคล้ายๆกึ่งกึ่งพระเจ้าด้วยคุณอัดแล้วหลายๆครั้งนะคะการสร้างเหล่านี้มันจะต้องสร้างกระบวนการสรรเสริญเยินยอคุณอัดขึ้นมาอย่างไม่มีที่สิ้นสุด
อืม ใช่ครับ อืม
นะคะแล้วจะทำให้เกิด อำนาจอย่างเหลือล้นจน หยุดการตั้งคำถามต่อความศักดิ์สิทธิ์หรือบุญบารมีของของบุคคลผู้นั้น
อืม อืม
ซึ่ง มันสืบเนื่องมาจากศาสนาโบราณเหมือนกันซึ่งเราก็อาจจะพบในวัฒนธรรมเดิมเช่นอินคานะคะ
ครับ อืม
ทิเบตหรือว่าเมื่อมันถูกนำมาใช้ในการเมืองการบูชาจักรพรรดิในญี่ปุ่นเป็นต้นคุณอาจ
ใช่ครับต้องเป็นการบูชาจักรพรรดิก่อนสงครามโลกครั้งที่สองนะครับที่ยังนับถือเป็นเหมือนเทพเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะทีนี้พอล่วงเข้าสู่เวลาของสมัยใหม่นะคะลัทธิบูชาบุคคลจะถูกสร้างผ่านเทคโนโลยีหลายอย่างคุณอาจเช่นการถ่ายรูป
อืม ฮะ
การอัดเสียงภาพยนตร์นะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ใช้ในการสร้างลัทธิบูชาตัวบุคคลที่ประสบความสำเร็จมากๆก็คือผ่านการศึกษามวลชนคุณอาจ
อืม ครับ อืมนะฮะแอดเข้าไป
ซึ่งในเกาหลีเนี่ยเกาหลีเหนือเห็นอย่างชัดเจนเลยว่าระบบการศึกษาทั้งหมดนะคะถูกเขียนขึ้นมาเพื่อจะบูชาผู้นำของเกาหลีเหนือตั้งแต่คิมอิลซุงคิมจองอิลแล้วก็จะลงมาถึง
อืมใช่ อืม คิมอิลซุง คิมจองอึน
คิมจองอึม
นะฮะทีนี้เรามาดูตอนคิมอิลซุงนะครับว่าเขาทำอย่างไรให้ปลูกฝังลัทธินี้ขึ้นมานะฮะว่าใช้สิ่งปลูกก่อนที่จะมีพวก
ค่ะ ค่ะ
mass communication เหมือนยุคคิมจองอิลนะฮะก็ใช้เพลงสรรเสริญเพลงปลุกใจนะครับหรือว่าแปะภาพ
ค่ะ ค่ะ
ที่เป็นคิมอิลซุงเนี่ยทั่วไปหมดนะฮะแล้วก็ตั้งชื่อสถานที่ต่างๆที่เกี่ยวข้องทั้งหมดที่เป็นที่สาธารณะเนี่ยให้เป็นชื่อคิมคิมอิลซุงนะครับมหาวิทยาลัยคิมอิลซุงจัตุรัสคิมอิลซุงเพลงแล้วก็มีเพลงภูมิใจเพลงนายพลคิมอิลซุงอย่างนี้เป็นต้นนะฮะก็เลยจะทำให้เอ่อ
ค่ะ
personality ของเอ่อคิมอิลซุงเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบว่าเด่นชัดแล้วก็กลายเป็นผู้นำ
มันเป็นอย่างนี้นะ คุณอาจคือไม่ว่าจะเดินไปทางไหนเนี่ย คุณก็จะเห็นรูปท่านผู้นำคุณจะได้ฟังเพลงสรรเสริญท่านผู้นำ
อืม
มันกลายมา มันถูก embody อ่ะคุณอาจมันถูกหลอมละลาย
ครับ
แล้วมันถูกกลืนเข้าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของเรา เมื่อเราตื่นมาเราก็อาบกิน
ครับ
บุญบารมีของท่านผู้นำ และทำให้เรารู้สึกว่านี่เป็นศาสนาที่เราจะต้องบูชาและไม่ต้องตั้งคำถามแล้วถ้าหากมีใครมาดูหมิ่น
อืม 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 ครับ
มาดูถูกสิ่งที่เราบูชาเราก็จะเกิดความโกรธด้วย
อืม อืม ครับ อืม
ทีนี้ในหนังสือพิมพ์เทเลกราฟค่ะคุณอัดก็ได้พูดถึงเขาบอก
อืม
The Incredible Kim Jong Il
อืมมาถึงรุ่นลูกแล้วนะครับ
นี่คือรุ่นลูกนะคะ รุ่นลูกก็สืบทอด
รุ่นที่สอง
สืบทอดการสร้างเขา personality หรือลัทธิบูชาตัวบุคคลนี้ขึ้นมานะคะบอกว่ารวบรวมสิ่งที่น่า
ครับ
amazing ความสามารถที่น่าตื่นตาตื่นใจที่คิมจองอิลได้สร้างไว้ให้กับคนเกาหลีเหนือเริ่มตั้งแต่เกิดเลย
อืม ครับ
คุณอัดเขาไปเคลมว่าเขาเกิดที่ภูเขาศักดิ์สิทธิ์ชื่อแพกดู
อืม อืม
ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง
ครับ
แล้วตอนที่เขาเกิด
อืม
ในชีวประวัติที่เขียนให้นักเรียนอ่านให้ใครๆทั้งโลกนี้อ่านนะคะพอเขาเกิดปุ๊บก็มีสายรุ้งสองสายพาดผ่าน
อืม ครับ
เป็นการอัศจรรย์ของธรรมชาติมากเลยคุณอาจ
อืม
ไม่เพียงแต่มีสายรุ้งคุณอาจยังมีดาวดวงใหม่ฉายแสงขึ้นมาเหนือน่านฟ้าเกาหลี
อืม ครับ อืม อืม
เหนือภูเขานั้นน่าอัศจรรย์มาก
เขายังมีอีกนะครับว่าอุณหภูมิซึ่งปกติตรงภูเขาแบกทูนี่จะหนาวมากลบยี่สิบเก้าองศาเนี่ยในวันที่กำเนิดของคิมจองอิลเนี่ยลบสิบแปดองศาอากาศอุ่นอย่างไม่น่าเชื่อและพระอาทิตย์เจิดจ้าอากาศสดชื่นขึ้นมาด้วยทันทีนะครับ
ค่ะ ค่ะ ด้วยความ
สุดยอดอืม
บุญนะอ่านี่คือความศักดิ์สิทธิ์นะที่เขาเขียนไว้
อืม
นอกจากนี้นะคะ ยังมีความสามารถพิเศษคุณอ่าน เกิดมาได้สามอาทิตย์เดินได้
อืม
เกิดมาได้แปดอาทิตย์ก็พูดได้แล้ว เป็นทารกอัจฉริยะคุณอาจ
อืม อืม
พอเป็นทารกอัจฉริยะไปตีกอล์ฟครั้งแรก จับไม้กอล์ฟครั้งแรกนะ คุณอาจก็ได้ สามสิบแปด under par แล้วก็ได้ hole in one นะคะสิบเอ็ด
แต่ใน
hole in one ทันทีเลย
แต่ในความ
มาดูความสามารถพิเศษนะคะ คือนอกจากเป็นทารกอัจฉริยะแล้วเนี่ย พออยู่ป หก สามารถไปแก้ไขความรู้ของครูประวัติศาสตร์ได้หมดเลย เนื่องจากมีความรู้มากกว่า
อืม
ไม่เพียงเท่านั้น เขียนโอเปร่าหกเรื่องภายในเวลาสองปี
โอ้ my god
แล้วยังเป็นผู้ออกแบบหอคอยจูเชนะคะลัทธิจูเชที่เราพูดถึงนั่นเอง
<laughs> ใช่ครับ อืม
นอกจากนี้นะคะ ยังเขียนหนังสือถึง หนึ่งพันห้าร้อย เล่ม
อืม
ในระหว่างที่ยังเรียนอยู่มหาวิทยาลัยก่อนที่จะจบการศึกษาในปี หนึ่งพัน เก้าร้อยหกสิบสี่คุณอาจ
หนึ่งพันห้าร้อยเล่ม
หนึ่งพันห้าร้อย เล่ม
เขียนยังไงครับเนี่ย
เป็นคนมีความสามารถมากเลยคุณผู้ชม เกิดมาสามอาทิตย์ก็เดินได้นะคะยังไม่ทันเรียนจบมหาวิทยาลัยเขามีผลงานการแต่งหนังสือ หนึ่งพันห้าร้อย เล่ม มีผลงานการแต่งโอเปร่าออกแบบ หอคอยเป็น
ออกแบบอนุสาวรีย์ครับ
ในการรับรู้ของคนเกาหลีเหนือนะคะคิมจองซุงเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถ
อืม คิมจองอิลครับ
คิมจองอิล <laughs> เป็นผู้พ่อเนี่ยคิมจองอิลเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถเหลือล้นจน จะเรียกว่าอะไรดีคุณอาจเป็นเป็นอัจฉริยะนะคะมีความสามารถในหลากหลายแขนงมาก
อืม นะครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าจะมาดูกันต่อนะคะว่าการสร้างลัทธิบูชาตัวบุคคลให้กับผู้นำของเกาหลีเหนือยังกระทำหะยังกระทำด้วยวิธีการใดบ้าง เดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามกันค่ะ เป็นคนที่มีความสามารถหลายอย่างมากนอกจากจะเขียนหนังสือ
อืม พันห้าร้อยเล่มนี่ผมตกใจมากเลยนะเขียนกันยังไงกันยังไงนะฮะ
แต่งโอเปร่าไม่เพียงเท่านั้นคุณอาจเขาเป็นคนที่สนใจวัฒนธรรม
ครับ อืม
นั่นก็คือเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องการสร้างหนังคุณอาจสร้างภาพยนตร์
อู้สร้างภาพยนตร์ด้วย
เขาแต่งหนังสือนะคะ ว่าด้วยกับวิธีการเขียนบทภาพยนตร์
อืม
และ แนวทางที่จะทำ production ของการสร้างภาพยนตร์
ครับ
นอกจากนั้นนะคะเขายัง พยายามที่จะเขียนบทภาพยนตร์ขึ้นมาเรื่องหนึ่งชื่อ Diary of a Girl Student
อืมมาของผมบ้าง
เพราะว่า
เออ
เขาในสายตาของนานาชาติที่เขาส่งส่งว่าเขามีความสามารถอะไรเนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็นนักกีฬา
ครับ อืม อืม
ที่เก่งที่สุดในโลกด้วยคุณหัด
อืม นี่คุณพูดถึงนานาชาติก็ดีนะฮะเพราะว่าคิมจองอิลเนี่ยคือไม่คิดแค่ที่จะเผยแพร่ภายในประเทศเท่านั้นนะฮะจะคิดเผยแพร่ตัวเองเนี่ยไปสู่ประชาคมโลกด้วยเพราะฉะนั้นก็เลยเขียนประวัติของตัวเองนะครับจัดทำเป็นภาษาอังกฤษในปี
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะครับว่า <coughs> มีเขียนชีวิตวัยเด็กว่า
ค่ะ
ตั้งแต่วัยเด็กสหายคิมจองอิลเป็นผู้ที่เฉลียวฉลาดและหลักแหลมอย่างไม่ธรรมดา
ค่ะ
นับแต่ปฐมวัยเป็นต้นมาสหายคิมจองอิลเป็นผู้ที่มีพลังความฉับไวในการสังเกตพลังการวิเคราะห์อันชัดเจนและความเฉียบแหลมที่เหนือธรรมดาในการทำความเข้าใจสิ่งต่างๆและปรากฏการณ์เป็นผู้ที่มีสมรรถพลสำหรับการคิดอย่างสร้างสรรค์เกี่ยวกับทุกปัญหาผ่านสายตาที่มองการในแนวทางใหม่ๆด้วยความรักอันอบอุ่นต่อเพื่อนมนุษย์และความใจกว้างสหายคิมจองอิลโอบอ้อมอารีไม่เจ้ายศเจ้าอย่างและมีจิตใจอบอุ่นต่อผู้คนอุปนิสัยตามธรรมชาติที่ไม่เหมือนใครนี้ได้รับการบ่มเพาะด้วยการศึกษาชั้นเลิศที่ได้รับจากพ่อแม่และพัฒนากลายเป็นคุณลักษณะและคุณภาพสำหรับผู้นำในการปฏิวัติในอนาคตครับ
ค่ะ อันนี้คือสิ่งที่เขียนบอกแก่ชาวโลกแต่ชาวโลกกลับไม่รับรู้อย่างนั้นคุณอาจคือชาวโลกเนี่ยเป็นคนเชื่อคนยาก
เขียนบอกกับชาวโลกเป็นภาษาอังกฤษ ใช่ครับ ใช่
เพราะฉะนั้นในหนังสือ Huffington Post นะได้พูดถึงเรื่องราวแปลกประหลาดที่น่าหัวเราะ
อืม อืม
ของ คิมอิลซุง
คิมจองอิล
คิมจองอิลนะคะซึ่งหลายหลายเรื่องเราได้พูดไปแล้วแล้วมีแล้วเขาบอกว่าเขาเคลมว่าเขาไม่ใช้ห้องน้ำเลยเขาไม่จำเป็น
โอ้ตายแล้ว <laughs> รู้สึกอึ้งไปนิดไปไม่ถูกต่อเลย
ไปไปไม่ถูกเลยนะคุณอาจแล้วนอกจากนี้นะคะ
อืม อืม
แล้วก็มีหลาย title คือมีหลายฉายานาม คุณอาจตั้งแต่ฉายานามว่าเป็นผู้นำที่รัก
อืม
เป็นเออผู้เออเป็นแสงแสงตะวันฉายฉานแห่งเกาหลีเหนือ
อืม
เป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ เป็นผู้นำที่น่าเคารพ เป็นผู้นำที่เก่งกาจสามารถ เป็นพระอาทิตย์ของ พรรคสังคมนิยม แห่งพรรคสังคมนิยม เป็นพระอาทิตย์อันยิ่งใหญ่ของชีวิต เป็นมหาบุรุษ ที่สืบเชื้อสายมาจากสวรรค์
อืม
อันนี้เป็นบางตัวอย่างของเอ่อฉายานามของของเขานะคะ
ครับ ของคิมจองอิล อืม
แล้วที่แขกประหลาดใจมากเลยคุณอัด เขาในเกาหลีเหนือเนี่ยเชื่อว่าคิมจองอิลเป็นคนประดิษฐ์แฮมเบอร์เกอร์คุณอัด
เหรอครับ
คือในเกาหลีเหนือเนี่ยเขาเขียนว่าคิมจองอิลเนี่ยฉลาดมากเขาผลิตอาหารชนิดหนึ่งที่มีเนื้อบดเป็นไส้อยู่ระหว่างขนมปังสองแผ่น
อืม อืม
แต่ในเกาหลีเหนือเขาไม่เรียกว่าแฮมเบอร์เกอร์แต่พอคนข้างนอกอ่านแล้วก็
อืม ก็คือแฮมเบอร์เกอร์
อ๋อมันคือแฮมเบอร์เกอร์นั่นเองนี่ก็เป็นเรื่องราวของลัทธิบูชาผู้นำที่ถูกสร้างขึ้นในเกาหลีเหนือค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อืม นะครับ